ชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องปิ้งหยังล่ะยายนั่นน่ะ
ปิ้งแมงดาสิไปตำแจ่วนึ่งปลา
โอ้ ปิ้งแมงดาจ้ะพี่น้องสิตำแจ่วกับนึ่งปลา
ตัวผู้เด้นี่ตัวน้อยๆเนี่ยหอม
กำลังนึ่งปลาทวนทวนอยู่พุ่นหวดนี่มันหยังซั่นน่ะ
นี่นึ่งปลาอันนี้นึ่งหน่อไม้
อ๋ออัน อ๋ออันนี้นึ่งปลาพุ่น ผักผัก
ผักปีดา
ผักบุ้งเออเออ นึ่งปลานึ่งหน่อไม้ หน่อไม้ก็มาเฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะโอ้ยครัวอีสานบ้านเฮานี่สิตำแจ่วกับนึ่งปลา ปิ้งแมงดาจ้ะ
แมงดาตัวผู้เด้นี่หอมหอมหอม
นั่นจ้ะอืม นี่ นี่จ้ะ แมงดาจ้ะพี่น้องแมงดาน้อยตัวผู้หอมหอมจ้ะ สองตัว ตำแจ่วแมงดาจ้ะพี่น้อง
ตัวนี้สงสัยตัวแม่มั้งมัน
แม่นติแต่ว่ามันถึกมือกูหอมหอมเด้ว่าหั่นมันอ้วนกว่ากันติ
มันใหญ่กว่ากัน ตัวน้อยมันแม่นผู้อยู่
ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวจ้อยๆแปะๆเนี่ยเป็นตัวผู้เด้อค่ะพี่น้องหอมหอม อืมแต่ถ้าว่าเป็นอ้วนๆนี่สิเป็นตัวตัวตัวแม่บ่ค่อยหอมซ้ำตัวผู้จ้ะ นี่ล่ะค่ะ ตำแจ่วแมงดาสิกินกับนึ่งปลาค่ะ นี่ คั่วคั่วอัน คั่วพริกจ้ะ คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนี่ล่ะค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยกลัวสิให้มึงก้อยอันเด้มีถาผู้ทาอัน มีผู้ทาอันนี้อยู่มื้อแลงจังก้อยเนาะมีผู้ทาฟังอยู่ว่าเห็ดที่ต้มมื้อวานนี้ มันอันนี้บ่มันสิขมบ่นะสูตรต้มขี้เถ้านะละติมื้อแลงก้อยเด้อ มื้อแลงก้อยเห็ด มื้อแลงจังก้อยจ้ะพี่น้องสูตรนั้นนี่ล่ะค่ะสิตำแจ่วกินกับอัน นึ่งปลาจ้ะแจ่วแมงดา ใส่ชูรส ก็สิเฮ็ดคือกันเบิดแหละจ้ะพี่น้องชูรสปลาแดก ใส่ลงไป
นัวจักหน่อย
ออกเค็มจักหน่อยแหละจ้ำแจ่วกับนึ่งปลาเนาะ นั่นก็เอาน้ำก็เขาอยากเป็นน้ำน้ำก็เอาน้ำร้อนอั่วจ้ะทั้งบ่ได้ต้มน้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง <laughs> สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วค่ะพี่น้องนึ่งปลา <laughs> นึ่งปลาตะเพียนเด้อค่ะมื้อนี้นึ่งปลาตะเพียนจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเป็นตากินบ่พวกเจ้าว่า ปลาตะเพียนไข่ ไข่เต็มท้องเด้อค่ะเด้อ
ผักอยู่ในหม้อ
ผัก ผักก็มีหลายอย่าง หัวปีมีข่าอ่อน นอข่าอ่อนก็อยู่ในสวนนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นอัน บักฮุ่งแล้วก็บักบักน้ำเต้าจ้ะ
บักหุ่งกับบักน้ำ อืม
ฮุ่งกับบักน้ำเต้า นี่ อืมปลาตะเพียนตำแจ่วแมงดาค่ะพี่น้องมาไปกินน้ำกันบาดนี่ มามามาแม่ล้างมือมา หนึ่งปลาค่ะพี่น้องเอ้ย ผักหนึ่งปลาตำแจ่วแมงดาจ้ะ เอาเข้ามา แม่แมงดาหอมห่วยห่วยเลย แมงดาหอมห่วยห่วยเลยนี่ อันนี้แม่นอันอันนี้แม่นผัดผัดบักโง่เด้อจ้ะเด้อ ผัดบักโง่กับอัน
มา ลูกหลาน
เออ
กินข้าวกับหนึ่งป่าโอ้ยผักไหมเนาะ
นั่ง
แนวผักเลย
มากินไรแมงวันไรแมงวันแมงวันไรตำแจ้แมงดา
ข้าวบ่มีสิกิน
<laughs> ข่าวว่ามีสิกินยามาสั่นมา เอา ข่าวอ่ะ กินเลยบัดเนี่ยตักออกมาไข่ปลามีเรียกเอา มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
มาลูกหลานเลยบาดนี้
นะ อืม อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ เอากินบาดเนี่ยแม่พ่อนเข้ามาเลย อันนี้มันผัดบักโง่ใส่ไข่เด้อค่ะเด้อนี่ ผัดบักโง่เหี่ยบ้านเฮานี่แหละกินเลยจ้ะ อ่ะกินเลยแม่บาดเนี่ยกิน อืม แจ่แมงดา จะอันให้ตำแคนแคน อันนอกค่ะ กิน แมงวันก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง
จักพัฒนะ
เออแม่นอยู่ ผักต่างๆล่ะผักบุ้งกับผักบุ้งหน้านี่แหละค่ะ นี่แหละจ้ะ นะกินกินซะ ขอบคุณลูกหลานหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง <laughs>